ไม่กล้า
ห้าม ห้ามโยนให้มัน
อันที่เขาบ่อนนอนนั่นน่ะ
มันเคยกินในเวลามัน มันคือแบบคนที่ให้อาหารมัน อันนั้นปิดตอนใดอะ ศูนย์ไอทีอะ
3-4 ทุ่มเนี่ย
แต่อันร้านนี่ติ ร้านแฟดโอ มันยังปิดไว้ปะนะ
มันเวลาเขาน่าจะไปเอานะ ก็ไปเอานั่นต่อโน้นนะครับ เขาไอทีต่ออีก
บอกสิเท่าไหร่ลูกอะ
หอยได้ยังโดนนะบาง
<coughs>
นั่น
หลังจากเชี่ยวชาญ
แขนมันยาว
นั่น
โอ้โห
ปัว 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 ปัว
รูปถ่ายรูปไปบ้าง
พ่อหมู่วิว อยู่นำกันได้วิว
หมู่กัน
ไปหาหมู่กัน
เดี๋ยวหอยมือเดียว
มันคือไม่กล้ามาล่ะ
ทำมันได้ตกน้ำ
มันบ่เจ็บมือติหือน้ำนะ แม่มันหามาให้กันเนาะ
ไป
แต่เบิ่งตัวนั้นมันเงียบหน่อย
เฮ้ย บ้านหลังนี้ใหญ่
ดู มันหอย
เนี่ยถ้าเกิดทำเชือกต่อมานี่
ดูมันหอย
ออกมา
เข้าป่า
โห นางอยู่
สามสี สามสีเนี่ย มีหลายสีพวกนี้
วิวอะไรมันน่ะ หม่ำมัน จอดใจ เฮ้ย มันอาย ปิดไปเลย เพราะว่าหม่ำมันน่ะ ปิดเลย
ดูมอง
มันอาย
น้ำท่วม
ดูมันอยากจะมา โอ้ย พากันอยู่ท่าเดียวเลย
มันนั่งชมนกชมน้อยมัน
ขมน้ำมาบ่ได้
อยากมาหลายเด้อบัดนี้
มันต้องข้ามน้ำเพิ่นมา
เอามันบ่มักน้ำเนาะ ถ้าซั่นก็เขาศึกษา